สบายดีสบายดียามมื้อเช้าพี่น้อง สบายดีเช้าวันศุกร์
สบายดีพ่อแม่พี่น้องมาเด้อเกี่ยวเขาเด้อ
วันศุกร์วันที่หนึ่งพี่น้องสบายดี ศุกร์เต็มทงพี่น้องวันศุกร์ก็ได้ ของบ่าวแพง มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อ เบิดสุขุสุคน
อยู่ราชบุรีคือกันแล้วอยู่ที่สี่ เก็บแนวกินแล้วเรียบร้อย
บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องบ่เช้าแล้วสวยเติบแล้วพู้ ตะเว็นขึ้นสูงแล้ว
ก่อนจากตากฝน
ตากจากตากฝนแล้วก็ตากแดดแล้วบัดนี้พี่น้องเกี่ยว มื้อนี้เกี่ยวข้าวตากแดด
ทนแดดทนฝน
ก่อน ก่อนเกี่ยวตากฝน
แดดก็ต้องทนฝนก็ต้องสู้เนาะพี่น้อง
หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดิน เกี่ยวอย่างเดียว
ห้องขาดบ่ เออตัวแห้งก็แห้งแล้วนั่นน่ะมันแห้ง อย่าไปรีบได้ตัวแห้ง
ได้หลายเติบแล้วพี่น้อง มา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 เกี่ยวนำกันพี่น้อง มาลองเบิ่งเด้อไผบ่เคยก็ได้ พอได้เจ็บหลังปวดแอวนำกัน
มองมันติดเพี้ยนี่ก็ห้วย ห่างก็ห่าง
บรรยากาศ แดด มื้อนี้แดดแบบบ่มีเมฆเลยพี่น้องมื้อนี้ บ่มีอันเมฆบดมาบดบังแสงพระอาทิตย์เลยมื้อนี้ โอ้ หาโงนเมฆบ่เห็นเลยมื้อนี้ แสดงว่าร้อนเบิดมื้อพี่น้อง บ่มีเมฆมาบดบังนี่
พอสำกันบ่ พอสำกันก็พันนะบ่ เออ คนละพันสิ
มาเด้อมาหาจับแมงมันมานะใกล้ขอนเขาแล้ว
เกี่ยว สุกเหลืองเลยพี่น้อง ไห่นี้ยังเขียวเนาะสองไห่นี้ยังเขียวเกี่ยวบ่ได้ดอกนะ
โอ้เลิกคนเลย
หน้าไห่ใหญ่บ่
ต้องหาหัน ยาวยาวขาดเลยเนี่ย
มามาพี่น้องมาเกี่ยวข้าวนำกัน โอ้ลมมามีแห้งเด
มาแล้ว โอ้ย้เย็นเด้
เย็นเด้ฟูนปวกเปียวอึกกระทึกเลยพี่น้องลมมา
เย็น แดดกระแดดคักแดดแจ่มค่ะ
ลมมาแบบนี้โอ้ยมีแห้งเลยพี่น้องเย็นจ่วยจ่วย ลมลองนะพี่น้อง
งั้นมาท่านเบิดพ้นดอกลองไว้ก่อน
เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองแล้ว
เข้าทางทะเลใต้
เดี๋ยวก็ฮอดฤดูหนาวอะไรพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแพงก็เอาเอาฟางไปเฮ็ดรีสอร์ทอีกแล้วนี่
ทางจีนตะวันตกจีนใต้นะครับวิทย์ใด จีนใต้วิทย์
คนคายรีสอร์ท
เขาเวียดนามนี่ตัน ได้นี่เขามาเลย เวียดนามตำเขาเลย
มื้อแลงบ่าวแพงก็กู้เลยพี่น้อง กู้เบิดเลย กู้ข้าวขึ้นลานเมื่อคืนก็ข้าวเจ้าสีไปแล้วเรียบร้อยพี่น้อง จักได้จักสอบ สิบหกหรือสิบเจ็ด
สิบเจ็ดสอง
สิบเจ็ดสอบพี่น้องข้าวเจ้าบ่าวแพง
อ่านว่าสามสิบบ่ฮอดหกเช้าค่ะ
เออ มีว่าอ่านสามสิบเอาไปมาห้องข้าวโว้ย หมดแล้ว ที่เขาบัวด้วย มาให้นี่มาแรงเขาพื้น ว่าเขา ไปลบหญ้าออกแล้วกลางจนเดินห่างห่าง
บรรยากาศ
ว่างโอ้ใช่ใช่
ทงนี้ ทงนี้มีแต่บ่าวแพงบ่เกี่ยวพี่น้อง ทั้งผู้บ่เห็นเกี่ยวเลย
เขาจะแย่งเรา
บ่เห็นคนเกี่ยวข้าวเลยแนมไปทางผู้
เอาเป็นเงาเอาเอาทางดินมันครอบเอาทางดินมันครอบ
อืมสะอ้อนผักกะแยงเด้
ก่อน
พยังปลอดสารเคมีหอมหอยๆตัดคอมัน เกี่ยวเขาหอมปักคะแนง
แสงแดดก็แย่มาจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
เมื่อน่ะเอาไปเข้าบ้าน
เนาะ
กลัวตายเหรอ ดังแดงฟาดกลางหัวเลยลงแล้วขาหน้าน่ะขาหลังน่ะลงหมดเลย
ตกลงหันบ่เหลือดอก
ปืนขึ้นมายังอวยที่ไปซ้ำใส่อีกได้ดินี่
โอ้โห
มันสีต่างหมู่เด้
เออแม่นเดี๋ยวงัวมันติด
ลูกหลานเขามีแต่สีดำมันแต่สีแดงออกขาวๆมันสีต่างหมู่ตัวอื่นมันละหอย แนมจ้อง
ว่าพื้นงัวบ่แพงชนกันพี่น้อง
แต่นั่นน่ะนะ มันได้ลูกได้ยังมันก็ไปกับลูกมันดอก ไปกับมัน
ใหญ่ขึ้นหลายเด้ ยาวอัน
มามาพี่น้อง อ๋อผักขะแยง ลุงบ่ใส่ฮอดเสื้อแขนยาว
นักเด้
อ๋อพี่น้อง โอ้ยผักขะแยงเป็นตาสะออนอะไรพี่น้อง
บ่เกี่ยว
อ้าม
ก้อนมันเอาไว้เกี่ยว
ปงยาวไปเลยพี่น้องตามคันนา
กันมัน
คันยืนเนี่ยนี่ใส่รถเกี่ยวนี่ได้ได้นี่เนาะ
ได้หมดเลย
ปุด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 
ย่านมันหล่นเกี่ยว
รถเกี่ยวผัดบ่ได้เฟืองพี่น้อง
บ่เกี่ยวแล้วเกี่ยว
รถเกี่ยวบ้านบ่แพงก็มีคือกันได้พี่น้อง หากบ่คอยใส่ มีแต่ทางอื่นหน้าบ่แพงใส่บ่ได้ดอกต้นไม้หลาย รถเกี่ยวมันต้องเกี่ยวแบบโล่งๆเขายืนๆนะพี่น้องเนาะ หน้าบ่แพงต้นไม้หลาย เห็นเขาเจ้าจ้างเกี่ยวอยู่ อันนี้แห้งเบิดเลย
พุดพุดพุดไปเลย
ลมพัดมาเป็นช่วงเป็นช่วงดีดีอยู่
เย็นดีเนาะ
โอเคพี่น้องมาหอนี่ก็สิขอจบคลิปก่อนนะพี่น้องเด้อ มาเกี่ยวข้าวนำกันเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้อง เบิดสู่ขู่สู่คนบ่แพงก็สิลงเกี่ยวข้าวกับพี่น้อง สบายดีสบายดีเบิดสู่ขู่สู่คน